ตอนนี้จะบอกว่าคุณน้องจะต้องจัดหมดจัดหมัดเด็ดหลังจากคุณพี่ประกาศรางวัลก่อนคุณน้องพักนิดนึงนะฮะพักนิดนึงฮะ
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนขอเสียงปรบมือให้กับความประทับใจฮะ
คนกำลังเด้าเลยค่ะ
เดี๋ยวพบกันรอบต่อไปฮะเราเวลาเห็นความสุขมันถึงจุดหนึ่งนะฮะเราต้องแบบฮึดรีบคว้าความสุขนั้นไว้และจังหวะนี้มัน work มากตอนนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนายประเสริฐนะครับผมท่านผู้ใหญ่ที่สุดของเราที่เรารักที่สุดขอเสียงปรบมือต้อนรับนายครั้งหนึ่งครับผม อ่าครับนายครับผมจะขออนุญาตรบกวนนายช่วยมอบรางวัลพนักงานนะครับ Long of the Year Award ครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ วันนี้นะฮะทุกคนสุดยอดมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม ผู้ที่ไม่ได้มีรายชื่อก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ตั้งใจทำงานนะครับแต่ว่าก็เป็นตามระบบระบอบของการมอบรางวัลนะครับก็ขยันต่อไปขออนุญาตประกาศไล่เรียงตามลำดับดังนี้ตอนนี้ โล่รางวัลพร้อมนะครับขอเตรียมความพร้อมเลยนะครับก็จะลำดับตั้งแต่ ลำดับแรกนะครับ เอาละครับกล้องตะกล้องพร้อมนะครับเสียงปรบมือดังต่อเนื่องนะครับแสดงความยินดีและก็เป็นกำลังใจนะครับ โอเคนะครับผู้เชิญรางวัลประจำที่เลยครับเอาละครับก็จะมีโล่รางวัลนะครับแล้วก็ตุ๊กตาเป็นการขอบคุณนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ผู้จัดการแผนกก่อสร้างอาวุโสครับเสียงปรบมือมาต่อเนื่องนายอุดมสังโวรีครับ ลำดับต่อไปฮะเจ้าหน้าที่ส่งเอกสารนะครับนายเทวีพรหมเมืองครับผม เราเห็นคุณค่าของท่านนะครับ ยกมือนะครับมีไหมครับหนึ่งสองสามถ้าไม่แสดงตัวผมขออนุญาตประกาศข้ามข้าม อยู่ไหนฮะข้ามหนึ่งสองสามข้ามไปก่อนนะฮะเจ้าหน้าที่ข้ามนะฮะ ผู้จัดการฮะ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนายธีรวัฒน์วัฒนพงศ์กิติครับผม อ่าพวกเราดื่มชนแก้วกันหน่อยชนแก้วกันหน่อย ขอให้ชาวประภัสสรจงเจริญ ลำดับต่อไปนะครับหัวหน้างานประสานงานราชการอาวุโสนางสาวสุวรรณาคณะเสนครับผม ได้ครับขออนุญาตขยับ นี่นะครับ หัวหน้างานประสานงานราชการอาวุโสนะครับผม เขาเขียนมาอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่บัญชีต้นทุนฮะนางสาวนภาพรบริบูรณ์ครับ อย่าให้พร่องครับเครื่องดื่มอย่าให้พร่องเติมเครื่องดื่มให้เพื่อนดูแลเพื่อนร่วมโต๊ะอ้าวชนแก้ว ท่านต่อไปครับหัวหน้างานขายโครงการเขานกยูงนางสาวธนการขาวงาม จบตรงนี้นะครับเราก็จะมีการ จับแจกรางวัลนะครับเจ้าหน้าที่ครับแล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยโชว์แบบเด็ดๆเลยนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายครับเจ้าหน้าที่ขายโครงการบ่อวินนางสาวสโรชางามสมวงครับผม โอ้โหคนนี้คือเจ้าหน้าที่ขายโครงการบ่อวินที่บ่อวินขายหมดขายเกลี้ยงก็เพราะคนเธอนี่เองนะครับ โอ้เธอขายหมดบ่อเลยนะครับหัวหน้างานขายโครงการบ่อวินครับนางสาวรมธีราวุฒิครับผม เสียงกรี๊ดจากแฟนคลับไปเลยครับผม สวยนะครับหนุ่มๆขอเสียงหน่อย ท่านต่อไปครับเจ้าหน้าที่ธุรการโครงการบ่อวินนางสาวศรีนภาศรีบุญเรืองครับผม เจ้าหน้าที่เวทีดูแลเวทีด้วยครับผม เดี๋ยวช่วยเช็คความแข็งแรงของเวทีด้วยนะครับ ท่านต่อไปหัวหน้าคุมงานก่อสร้างอาวุโสโครงการบ่อวินนายพิชิตสายกระสุน อยู่สายกระสุนเหรอครับพี่ตัวใครตัวมันแล้วครับผมไม่แซวนะครับผม อ๋อ อาจารย์หนึ่งจักรยานของเรานี่เอง คนต่อไปเจ้าที่การเงินครับนางสาวรัติการโพบัลลังก์ ชนแก้วกับโต๊ะข้างๆหน่อยอ้าวดื่มหันไป อยากเห็นภาพนี้ครับหันไปจับไม้จับมือกับเพื่อนข้างๆโต๊ะหน่อยครับผมอ่า shake hand shake hand ชนตรงชนแก้วสบตาใช่ โอเค รักกันไว้เถิดนะครับ อ่ะท่านต่อไปครับผู้จัดการแผนกสถาปนิกนายกิติชัยเขตนคร หนึ่งสองสามโอเคครับ ท่านต่อไปเจ้าหน้าที่บัญชีเจ้าหนี้นางสาวธนพรอุ่นกาย นามสกุลน่ากอดมากครับอุ่นกาย นะฮะ ท่านต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่เขียนแบบอาวุโสครับนายยิ่งยงทองเมือง นึกว่ายิ่งยงยอดบัวงาม ท่านต่อไปรักษาการหัวหน้างานขายครับโครงการดอนหัวล่อนางสาวนฤบลสำราญวงศ์ ผมรักคุณมากคุณวิ่งมาแบบนี้ผมรักคุณมากถ้าคุณสะดุดบันไดหน้าทิ่มผมจะไปช่วยคุณ ท่านต่อไปเจ้าที่ธุรการโครงการเขานกยูงนางสาวรัชดาพนาริน ท่านต่อไปพนักงานจัดซื้อโครงการเขานกยูงนางสาวอาพรฉายรัศมี ผมรักผู้ชายกลุ่มนี้มากครับขอเสียงหน่อย ผู้หญิงขอเสียงหน่อย ท่านต่อไปครับผมเจ้าที่บัญชีทั่วไปวุโสนายพิสารเนียมสกุล ท่านต่อไปรักษาการหัวหน้าหน่วยการเงินนางสาวฉัตรการม่วงไหม นางสาวฉัตรการม่วงไหม อยู่ไหมเฮ้ยคนนี้เหรอไม่ใช่ นางสาวฉัตรการม่วงไหมอยู่ครับโอเคท่านต่อไปเจ้าหน้าที่ทรัพยากรบุคคลนางสาวจิราพรสอนราช จริงๆจังหวะแบบนี้นะครับถ้าตอนเราเดินนะครับเราสามารถเดินแบบ อย่างนี้ก็ได้ท่านต่อไปหัวหน้างานบริการหลังการขายนางสาวพัทรนันท์พัทรนันท์สามหมอ ผมสงสารพี่เหลือเกิน สามหมอแล้วยังไม่หายอีกเหรอครับพี่ โห พยายามต่อไปนะพี่นะ ท่านต่อไปเจ้าที่บริการหลังการขาย เรานี่ขึ้นชื่อมากนะครับเรื่องการดูแลลูกค้าแบบนี้นะฮะ นางสาวสุธิดาประกอบธรรมครับเพราะว่า นายประเสริฐบอกว่าวันนี้ชื่อพระสอนเนี่ยมันนำการขาย ตำแหน่งต่อไปเลขานุการนางสาวสโรชามะลิวัน ทานโทษนะครับอันนี้ใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าขาตัวเองสั้นอยู่แล้วครับเนี่ย สับสนมาก อ่ะเรียบร้อยครับแซวกันขำๆนะครับอย่ากดกันน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับพวกเราอยู่ร่วมกันขอเชิญนายกล่าวอะไรกับเรานิดนึงครับผม อ่า นายจะได้ขึ้นครั้งเดียววันนี้นายเหนื่อยทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วขอกำลังใจให้นายประเสริฐหน่อยครับ ขอกำลังใจให้กับซ้อนนุ้ยหน่อยครับ กำลังใจกับผู้บริหารทุกคนเลย
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราจะจัดรางวัลใหญ่กันแล้วนะครับ รางวัลทั้งหมดมีทั้งหมดสี่สิบรางวัล จากจำนวนคนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ เอ่อแปดสิบท่าน ถ้าถ้าใครไม่ได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแย่เลยนะ <laughs> ไว้ทางนี้ยังครับ ขอทางนี้ยังครับ ขอยังขอยังเออสายไปแล้วนะครับตอนนี้ขอไม่ทันแล้วครับ อ่ะจับกันเลย
นายหันมาถามรางวัลอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนาย เออเราแจก อ๋อเบอร์หนึ่งครับนายได้แก่ นายผมอ่านนะครับ นายจีรศักดิ์อุทัยเรือง นับหนึ่งถึงสามไม่อยู่จับใหม่นับ โอ้โห ตกใจหมดเลยพี่เล่นจู่โจมแบบนี้ อ้าว ขอบคุณมากที่ตั้งใจทำงานทุกคนนะครับรางวัลต่อไปครับยังไม่หมดฮะ รางวัลต่อไปครับเป็น เป็นแฟนใครยังโสดอยู่แจกต้องเก็บรายชื่อไว้ไหมฮะต้องเก็บรายชื่อไหมฮะผมทิ้งเลยหรือว่าไม่ต้องนะฮะแจกแฟนให้นะครับสำหรับคนโสดได้แก่ โอ้ยโสดเลยนามสกุลต้องการผู้ชายกอดอย่างด่วนเลย นามสกุลอุ่นกายครับนางสาวธนพรอุ่นกาย สาวโสดคนนี้นะครับใครได้กอดเธอจะมีความอบอุ่น นี่ ไว้ผมทรงสันสนีหน้าคงด้วยนะครับผม ใครวะมีเสียงตะโกนลอยตามลมมาใครวะ อ่ะ มา รางวัลนี้ได้แก่ผู้ชายครับ นายวาสนาเหล่าใหญ่ พัดลม เหล่าใหญ่ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ โย เร็วหน่อยเร็วหน่อยยังมีโชว์รออยู่เอ๊ะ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 ตอนแรกว่าจะเร็วนิดนึงแต่ว่าดูเหมือนว่าจะรอได้เยอะ เสียงไปไหนเสียงไปไหน ชนแก้วกันหน่อยพี่น้องครับอ้าวชนแก้ว นายทศพรบุญโสภา ทศพรบุญโสภา ผู้ชายคนนี้ ไม่ได้มีดีแค่หนวดนะครับ นี่ครับหนุ่มหล่อเข้มน่าจะเป็นคนใต้นะครับน่าใส่เสื้อเบอร์สาม มา พัดลมหลากหลายครับตอนนี้ฮะ ได้แก่คุณ นางสาววันลีเนื่องแก้ว เด็กหญิงยอดกตัญญูนะครับ อ๋อประกาศด้วยภาษาชาวบ้านนายแอบกระซิบได้ไปทั้งผัวและเมียเลยนะครับผม คืนนี้หันไปทางเมียก็เจอพัดลมหันไปทางผัวก็เจอพัดลมเป่ากันหนาวสั่นทั้งคืนนะครับ ห้ารางวัลสุดท้ายจับเลย ที่รักปิดพัดลมหน่อยหนาวไปหมดแล้ว รางวัลต่อไปได้แก่ชอช่างพรครับ ช่างพรชอพรหรือช่างพร แผนกที่มีความสำคัญชอพรอยู่ไหมครับแล้วทำไงฮะในเมื่อส่งสัญญาณแบบนี้อยู่ไม่อยู่ หนึ่งสองสามพอหนึ่งสองสาม จับใหม่นะครับ อยู่อยู่อยู่ ช่างพร จ๋าพรคืนนี้ขอนอนที่บ้านช่างพรได้ไหม พี่คนบ้านไกลขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากออกโทษ อ่ะคนต่อไปนายอดิศักดิ์เพชรน้อยครับ อดิศักดิ์เพชรน้อยหนุ่มร่างใหญ่ใจดีเป็นที่รักของเพื่อนๆ ประกาศชื่อเข้าไปเนี่ยเสียงที่กรี๊ดเมื่อกี้ไม่ใช่แฟนคลับนะครับเจ้าหนี้ล้วนๆครับผม อ่าโอ้โหนายแบบให้เลยเงยหน้าขึ้นมาเคาะ เงยหน้าขึ้นมาโขกกล่องดังโป๊ะถือว่าเป็นการเจิมครับเฮงเฮงรวยรวย มา พี่น้องครับเสียงเบาไปหน่อยครับชนแก้วขอเสียงหน่อย นางสาวจิรพรสอนลาดครับจำได้ว่าเป็นฝ่ายบุคคล ฝ่ายบุคคลหรือว่าน้องฝ้าย ประกาศตรงนี้นะครับพี่น้องครับน้องฝ้ายต้องการรับสมัครผัว ด่วนทั่วราชอาณาจักร ไม่ไม่จำกัด เพศไม่ไม่จำกัดลักษณะนะครับสูงยาวเข่าดีอะไรก็ตาม นะฮะ โอเคนะฮะรับสมัครผัวนะครับ พี่ช่วยน้องเต็มที่คนต่อไปนางสาวณรัตพรโควนิช ผู้จัดการอะไรเอาเสียสละเหรอฮะคนนี้ฮะ เสียสละไหมฮะนายแอบกระซิบท่านเป็นผู้จัดการเสียสละไหมฮะ คนนี้ฮะณรัตพรโควนิช เออบรรยากาศเงียบแบบนี้ตัดเข้าโฆษณาก่อนครับ อะไรนะ ปรบมือหน่อยปรบมือ เสียสละเสียสละ เสียสละ เหลือแต่พยัญชนะ นางสาวนภาพรสุขเจริญ สุขเจริญสุขเจริญ แปลว่า จันทร์อังคารพุธพฤหัส ประกาศ คนนี้ก็ไม่มีผัวเหมือนกัน ท่านใดที่มีความสามารถในการหาผัวให้เธอนะครับทางพัฒน์ของเรา ขอเชิญแสดงศักยภาพและความสามารถเต็มที่เราเปิดรับสมัครแผนกหาผัวให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานของเราอย่างเป็นทางการ วันนี้แขกมาตั้งเยอะเธอบอกยังไม่มีใครถูกใจเธอสักคนเดียว โถ อีเรื่องเยอะ คนต่อไปครับ ท่านต่อไป เป็นช่างงานกระเบื้องช่างจัน หรือนายจันหนวดเขี้ยว ช่างจันนี่เองนะครับเป็นช่างจันที่ได้ฉายาช่างจันเพราะว่าเป็นช่าง ที่ทำงานอาทิตย์ละวันนะครับ เฉพาะวันจันทร์วันอื่นนอน โอ้โหช่างจันยิ้มเห็นฟันมาแต่ไกล วิ่งกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งมานะครับ ขอเสียงแฟนคลับช่างจันนะฮะผมรักวิธีการแจกรางวัลมันกระจายหลากหลายมาก โอเค อ่ะนายจะกล่าวอะไรไหมครับหรือว่าเสร็จแล้วครับ โอเคเดี๋ยวค่อยกล่าวตอนท้ายเราปรบมือให้กับนายประเสริฐและผู้โชคดีครับดังๆไม่ดังขอเสียงหน่อย โอเค ขอแผนก แจกรางวัลครับแผนกแจกรางวัลครับอัดยาวๆเลยครับอันนี้ฮะแผนกรางวัลฮะแผนกรางวัลฮะเพราะว่าเดี๋ยวโชว์ชุดนี้เมื่อตะกี้นี้ที่เราดูเขาจะจัดเต็มเลยฮะบอกเลยโชว์ชุดนี้นะครับปุ่มจอต้องขึ้นเลยนะครับ